สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการตอบโจทย์ทำเรื่องข้าวต่อเนื่องมาหลายวันเชิญขาใหญ่ในวงการมาทั้งสิ้นตั้งแต่อาจารย์อำมาสยามวารานี่เป็นนักเศรษฐศาสตร์ที่รู้เรื่องข้าวดีที่สุดคนหนึ่งทำมาตั้งแต่ตอนหนุ่มจนถึงปัจจุบันเป็นนักวิชาการอาวุโสต่อเนื่องด้วยอาจารย์โอฬารชัยประวัติเป็นอดีตรองนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าทำวิจัยเรื่องข้าวมากับอาจารย์อำมานั่นแหละครับวันนี้จะเชิญขาใหญ่ในทางเศรษฐศาสตร์จากเรื่องข้าวมาตลอดชีวิตอีกหนึ่งคนจะมาสนทนากับเราเรื่องปัญหาข้าวเรื่องการจำนำข้าวของรัฐบาลครับเป็นทั้งอดีตประธาน TDRI เป็นอดีตคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อาจารย์นิพนธ์พัวพงศกรอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับรัฐบาลเนี่ยเขาบอกว่าจำนำข้าวเนี่ยชาวนาได้ประโยชน์ทั้งประเทศแล้วก็ได้ประโยชน์จริงๆนักวิชาการอย่างอาจารย์มาขวางทำไมฮะ
ได้ประโยชน์จริงๆครับไม่ได้ปฏิเสธครับ
ครับ
แต่ประโยชน์ที่ได้เนี่ยได้กับเกษตรกรที่มีฐานะร่ำรวยแล้วก็มีฐานะปานกลางนะฮะเกษตรกรที่ยากจนเนี่ยไม่ได้ประโยชน์นะฮะ ต้องพูดอย่างนี้ว่าชาวนาไม่ใช่ชาวนาทุกคนยากจนเอางี้ก่อน
ครับ
มีชาวนาที่ร่ำรวยนะฮะร่ำรวยนี่หมายความว่าเราจัดลำดับรายได้ของชาวนาเนี่ยเท่ากับคนครัวเรือนไทยทั้งหมดเอาครัวเรือนไทยมาเรียง10กลุ่มมีชาวนาที่อยู่ในกลุ่มที่รายได้ร่ำรวยที่สุดเท่ากับครัวเรือนประเทศในประเทศไทยครัวเรือนคนไทยเนี่ย4กลุ่มที่รวยที่สุดเนี่ยมีอยู่1ล้านครัวเรือน
ครับ
และ1ล้านครัวเรือนเนี่ยคือคนที่เข้าโครงการจำนำข้าวทีนี้ถ้าไปดูตัวเลขผลของการจำนำข้าวเอาตัวเลขนาปลังเนี่ยจะเห็นชัดที่สุดตัวเลขนาปลังเนี่ยคนที่เป็นชาวนาเล็กๆนะฮะเอาบรรดาคนที่ได้ประโยชน์ก่อนมีใครบ้างชาวนาเล็กๆจำนำได้ไม่เกิน100,000 ประมาณ 100,000 บาท 100,000 บาทนี่ก็ 7-8 ตันนะฮะ มีที่ดินน้อยคนพวกนี้มีจำนวนเกินครึ่งหนึ่งประมาณเกือบจะครึ่งหนึ่งของทั้งประเทศของชาวนาที่เข้าโครงการทั้งหมดเนี่ยฮะแต่ว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยได้ประโยชน์ได้เงินจำนำเพียงสักประมาณ ผมเข้าใจว่าประมาณ 8 เอาตัวเลขมาเลย
อาจารย์ตัวเลขมาดูเลยครับหยิบขึ้นมาดูเลยครับดูกันให้เห็นเลยครับ
ตัวเลขเนี่ยประมาณแค่ 8%
ครับ
นะฮะมี จำนวนชาวนาเนี่ย 32% นาปลังนะฮะได้ประโยชน์เพียง 8% คือมูลค่าเงินที่ได้จำนำ
ครับ
ทีนี้เอาชาวนาที่ร่ำรวยเกิน 600,000 จำนำเกิน 600,000 เนี่ยมีอยู่ 5% ได้เงินไป
ครับ
19% พวกปานกลางที่จำนำประมาณแสนถึง 600,000 นะฮะมี 62% ได้ มูลค่าเงินเนี่ย 73% เพราะฉะนั้นก็เห็นชัดว่าอันนี้เฉพาะกลุ่มของชาวนาที่ได้ประโยชน์ทีนี้1ล้านคนเลยอย่าลืมว่ามีชาวนาทั้งหมด4ล้านครัวเรือน
ครับ
เพราะฉะนั้นได้1 ล้านครัวเรือนเข้าโครงการ อีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้เข้าโครงการขายข้าวในตลาด มีข้าวเหลือขาย ก็จะได้ประโยชน์จากราคาสูงขึ้นอันนี้จริง
ครับ
นะฮะแต่ว่าอย่าลืมว่ามีอีกกลุ่มหนึ่งที่ผลิตข้าวไม่พอกินต้องซื้อข้าว หรือว่าผลิตข้าวพอดีพอดีไม่ได้ขายข้าว พวกนี้เนี่ยก็จะมีเป็นประมาณอีก1 ล้านครัวเรือนที่ไม่ได้ประโยชน์เลย เพราะฉะนั้นจะบอกว่าชาวนาทั้งหมดได้ประโยชน์ไม่จริง แล้วก็ชาวนาทุกคนไม่ได้ยากจน
ครับ
และชาวนาที่ยากจนไม่ได้ประโยชน์
ครับ
นะฮะ
ตกลงอาจารย์กำลังจะบอกว่ารัฐบาลเนี่ยเอาเงินไปช่วยชาวนาแต่เป็นชาวนาปานกลางกับชาวนาที่ร่ำรวย
ใช่ครับ
ในขณะที่ชาวนาที่ยากจนซึ่งควรจะช่วยได้ประโยชน์น้อยหน่อย
น้อยแทบหรือบางคนไม่ได้ประโยชน์เลย มีดูอยู่1 ล้านครัวเรือนที่ไม่ได้ประโยชน์เลย
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นโครงการนี้ ก็เข้าใจได้ เพราะว่าชาวนาที่มีฐานะปานกลาง ส่วนใหญ่เป็นคนส่วนใหญ่ของชาวนาทั้งหมด เพราะฉะนั้นฐานเสียงอยู่ตรงนี้
ครับ
ครับแต่ชาวนาที่มีฐานะยากจนเนี่ยนะฮะตรงนี้ไม่ได้ประโยชน์
โอ้โหอาจารย์ถ้าฟังอย่างนี้แล้วต่อไปนักวิชาการจะเอาอะไรไปค้านในเมื่อฐานเสียงเนี่ยเป็นชาวนาทั้งประเทศอาจารย์จะไปสู้กับชาวนาทั้งประเทศไหวเหรอฮะ
ก็สู้ไม่สู้คือเราไม่ได้ไปสู้กับชาวนา เพราะเราอยากจะให้ชาวนามีฐานะดีขึ้นนะฮะนโยบายที่เราอยากจะเห็นก็คือนโยบายที่ช่วยเหลือชาวนา
ครับ
โดยเฉพาะชาวนาที่ยากจนเป็นหลักนะฮะหรือมีฐานะปานกลางแต่เป็นฐานะปานกลางระดับล่าง
ครับ
ไม่ใช่มาช่วยชาวนาที่มีฐานะร่ำรวย ผมคิดว่านโยบายที่จะช่วยเหลือควรจะเป็นแบบนี้
อาจารย์นอกจากชาวนาแล้วยังมีโรงสีมีโกดังมี surveyor ที่เข้ามาในกระบวนการค้าข้าวอีกอาจารย์ไม่ใช่รบกับชาวนารวยชาวนาปานกลางอย่างเดียวกำลังต้องรบกับโรงสีโกดัง surveyor อีก
อันนี้ศึกหนักที่สุด
ครับเพราะว่าอะไรครับอาจารย์
เพราะว่าในการที่โรงสีเนี่ยทำธุรกิจลำบากนะฮะเวลาทำธุรกิจนี่แข่งขันกันเพราะมีโรงสีหลายพันโรงในประเทศไทยแล้วแข่งขันกัน แล้วก็ไอการสีข้าวขายเนี่ยมันได้กำไรนิดเดียว ส่วนใหญ่โรงสีที่อยู่ได้เนี่ยได้จากการเก็งกำไรราคา
ครับ
ต้องมีความสามารถในการติดตามภาวะราคาเก็งกำไร เพราะฉะนั้นพอมีโครงการนี้เข้ามาเนี่ยโรงสีที่เข้าโครงการเนี่ยได้กำไรเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะฮะจากการทำตัวเลขเนี่ยตันหนึ่งที่รัฐบาลบอกให้500 บาทต่อตัน แล้วรัฐบาลให้เป็นผลผลิต แล้วคิดอัตราการสีดีหน่อยเนี่ยถ้าไม่โกงไม่ทำอะไรทั้งสิ้น เขาได้กำไรกว่าการทำธุรกิจปกติตันหนึ่ง200-300 บาทแล้ว
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเขาชอบมากมีโครงการนี้เพราะว่าไม่ต้องไปกู้เงินนะฮะไปต้องไปซื้อข้าวมาตุนเอาไว้เป็นข้าวรัฐบาลทั้งนั้นนะฮะ เสร็จแล้วเวลาขายข้าวรัฐบาลขายข้าว คนพวกนี้ซื้อข้าวรัฐบาลได้อีกเพราะคนอื่นไม่กล้าประมูลเพราะมันอยู่ในคลังของเขา
ครับ
ไอ้คลังกลางรัฐบาลเนี่ยรัฐบาลไม่ได้เป็นเจ้าของคลังเองนะฮะรัฐบาลไปเช่าคลังของโรงสีของใครต่อใคร ซึ่งส่วนใหญ่เป็นโรงสี เพราะฉะนั้นเขาซื้อข้าวได้จากรัฐบาลคนอื่นไม่กล้าประมูลแข่งเพราะคนอื่นไม่รู้ว่าข้าวในโกดังเนี่ยมันมีคุณภาพอย่างไรนี่ไม่นับเรื่องการสวมสิทธิ์ซึ่งเมื่อกี้นี่ข่าว PBS ก็มีการสวมสิทธิ์ไปเอาข้าวมาจากต่างประเทศทั้งลาวทั้งเขมรนะฮะเข้ามาสวมสิทธิ์
ครับ
แล้วถ้าสมมุติว่าส่งข้าวเข้าไปในโกดังนะฮะแล้วร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ร่วมมือกับ surveyor นะฮะ จ่ายเงินใต้โต๊ะให้ surveyor ให้เจ้าหน้าที่อีกส่งข้าวขาดน้ำหนักเข้าโกดังก็ได้กำไรอีกทั้งหมดเนี่ยมันโอ้โหมันหอมหวนมากทำธุรกิจอะไรมันไม่ดีกว่าการทำธุรกิจที่มีเส้นมีสายกับรัฐบาลแล้วก็ได้กำไรเยอะแยะเป็นกอบเป็นกำแต่กำไรนี้มาจากความสามารถหรือเปล่าไม่ใช่เป็นกำไรที่เอาเงินมาเอาเงินภาษีประชาชนทั้งนั้นครับ
ทีนี้รัฐบาลบอกเดี๋ยวจะส่งรองนายกรัฐมนตรีคุณเฉลิมอดีตตำรวจเก่ามือปราบเก่าเข้าไปจับคอร์รัปชันจับไหวไหมฮะอาจารย์
คือไม่ไหวแล้วครับจับยังไงก็ไม่ไหวให้ขนข้าราชการทั้งประเทศมาจับก็จับไม่ได้เพราะ
ทำไมมันจับไม่ได้ฮะอาจารย์
จับไม่ได้ครับว่าทุจริตอันนี้เนี่ยเราเรียกว่าเหมือนกันสร้างบ้านเนี่ยสร้างคอนโดที่เดี๋ยวนี้เขา built-in เฟอร์นิเจอร์ไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
อันนี้มันออกแบบระบบไอการจำนำซึ่งมันเอื้อต่อการทุจริตแบบ built-in
มันเป็นยังไงฮะ built-in corruption เนี่ยอาจารย์
มัน built-in อย่างนี้ฮะก็ราคามันสูงมากนะเอาตรงสวมสิทธิ์ก่อน
ครับ
นะฮะราคาข้าวสูงมากข้าวจากต่างประเทศอยากจะไหลเข้ามาก็จะมีชาวนาจาก ที่ขายข้าวมีพ่อค้าไปซื้อข้าวจากต่างประเทศมาสวมสิทธิ์เพราะมันหอมหวนมากทีนี้ซื้อเข้ามาแล้วเนี่ยมันไม่ถูกจับ
ครับ
เมื่อไม่ถูกจับเราเห็นโรงสีนี้ทำไอ้โรงสีอื่นเห็นทำตามไหมฮะ
ฮะ
ทำตามเกษตรกรบางคนนะฮะ ปลูกข้าวรับจ้างปลูกข้าวเช่นทางภาคเหนือเนี่ยปลูกข้าวญี่ปุ่น นะฮะก็ขายข้าวไม่ได้ขายข้าวในโครงการแต่มีบางคนที่ปลูกข้าวญี่ปุ่นเนี่ย ไปจดทะเบียนแอบจดทะเบียน
ครับ
แล้วก็เอาไอ้ใบทะเบียนเนี่ยไปขายให้โรงสีแล้วได้กำไร2ต่อขายข้าวก็ขายข้าวญี่ปุ่นนอกตลาดนอกโครงการแล้วยังมาเอาทะเบียนมาขายให้โรงสีได้อีกพอเกษตรกรเพื่อนบ้านเห็นไอ้คนนี้ทำแล้วไม่ถูกจับไม่ได้ประโยชน์เพราะเป็นอาชญากรรมไร้เจ้าทุกข์ไม่มีใครฟ้องก็เริ่มทำบ้างเพราะฉะนั้นระบบเนี่ยมันเอื้อต่อการทุจริตทั้งระบบมันเป็นการสร้างระบบให้มันมีการทุจริตแบบฝังใน
ครับ
built-in เรียบร้อย
ทีนี้มันออกแบบระบบ built-in corruption เป็นแบบนี้รัฐบาลก็ต้องรู้อยู่ถ้ารัฐบาลรู้โครงสร้างแบบนี้รัฐบาลไปจับทีละจุดทีละจุดทีละจุดเพื่อไม่ให้คอร์รัปชันได้ไหมฮะ
ยากครับ เพราะว่าอย่าลืมว่า ทั้งมันเกี่ยวข้องกับคนจำนวนเท่าไหร่ครับ
ครับ
เกษตรกร1 ล้านคนฮะ
ฮะ
โรงสี เกือบพันโรงครับอยู่กระจายอยู่ทั่วประเทศไทยจะไปจับตอนไหนฮะวินาทีไหนขนข้าวเข้าไปแล้วอยู่ในโกดังข้าวน้ำหนักต่ำกว่าที่กำหนดเนี่ยคุณจะไปเอาข้าวในโกดังหมื่นๆตันเนี่ยออกมาชั่งใหม่ได้ไหมฮะ แล้วกี่โรงสีฮะกี่โกดังครับ
ครับ
ถามว่าทำแบบนี้มันทำได้มันทำไม่ได้เพราะว่าระบบมันคนมีแรงจูงใจที่จะทุจริต นะฮะ ไม่ทุจริตก็ได้กำไรแล้วแต่ว่ายิ่งทุจริตยิ่งได้กำไรมากโอ้โหตรงนี้เนี่ยคุณเล่นกับแรงจูงใจของคนเนี่ยไม่มีทางเพราะฉะนั้นมันต้องปรับระบบใหม่ระบบใหม่ที่ดีก็คือรัฐบาลไม่เข้ามาค้าขาย
ครับ
ทันทีที่รัฐบาลเข้ามาค้าขายมันเป็นระบบที่เอื้ออำนวยให้มีการทุจริตครับ
รัฐบาลบอกไม่ทันแล้วนี่คือกำลังจะค้าขายและสู้กับตลาดโลกนี้จะเป็นครั้งแรกที่ประเทศผู้ผลิตข้าวอย่างไทยถูกเขากดราคามานานวันนี้จะสร้างระบบใหม่ไปสู้กับตลาดโลกครับอาจารย์
ก็รัฐบาลคุยเอาไว้ตอนต้นตอนที่ขึ้นมาใหม่ๆว่าจะขายในราคาที่
ครับ
เรียกว่า ภาษาอังกฤษนะฮะเรียกว่า cost plus คือเอาราคา 15,000 บวกต้นทุนอื่นๆซึ่งมันก็จะตกประมาณ800กว่าเหรียญเวลานี้รัฐบาลไม่กล้าพูดแล้วเพราะว่ารัฐบาลก็รู้แล้วว่าไม่มีใครซื้อข้าวในราคาขนาดนั้นเพราะว่าข้าวคุณภาพเดียวกันซื้อจากประเทศอื่นได้ในราคา
ครับ
400-500 เหรียญ ประเทศไทยเวลานี้ตั้ง600เหรียญยังไม่มีใครอยากจะซื้อเลยเพราะฉะนั้นเวลานี้รัฐบาลเริ่มรู้แล้วว่าทำไม่ได้นะฮะผลงานมันก็พิสูจน์ออกมาแล้วว่าตลอดปีที่ผ่านมารัฐบาลก็ขายได้แค่1ล้านกว่าตันบวกที่อาจจะขายได้ภายในสิ้นปีนี้ถ้าท่านฟังท่านรัฐมนตรีพาณิชย์พูดว่าอีกประมาณ1ล้านตันก็2ล้านตันเท่านั้นเองในขณะที่ปีหนึ่งเนี่ยเมื่อปี2500ปี2554ตลอดปีเนี่ยเราขายได้ผิดปกติมากประมาณเกือบ11ล้านตันเราขาย160ประเทศนะฮะเราไม่ได้ขาย G2G เพียง 2-3 ประเทศเราขาย160ประเทศเราอาศัยผู้ส่งออกกลไกของการส่งออกและผู้ส่งออกเนี่ย100กว่าคนนะฮะอาจจะมีผู้ส่งออกรายใหญ่นะฮะ รัฐบาลถ้าคนพวกนี้ตื่นขึ้นมาเฝ้าดูราคาดูตลาดดูอะไรตลาดตลอดเวลาข้าราชการตื่นขึ้นมามีงานอย่างอื่นทำนักการเมืองตื่นขึ้นมามีอย่างอื่นทำมีคนมาหา ถ้าอยากจะค้าขายลาออกมาเป็นพ่อค้าแล้วมาแข่งกับพ่อค้าทีฮะ
รัฐบาลบอกขายไม่ได้ไม่เป็นไรอาจารย์ใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวเอาไปเก็บไว้ตามค่ายทหารตามดอนเมืองเดี๋ยวรอราคาขึ้นแล้วค่อยขายเก็บไว้ก่อนได้ไหมฮะอาจารย์
ครับ เก็บไว้ให้เสียฮะเก็บไว้ให้เน่าฮะเก็บมีต้นทุนนะฮะ
ครับ
หนึ่งค่าดอกเบี้ย
ครับ
ที่จะต้องจ่ายให้เงินกู้ก่อนนะฮะ ปีหนึ่งก็ ที่คำนวณคร่าวๆปีหนึ่งก็ 5,000 กว่าล้านนะฮะประมาณเกือบ 5% 3-4% ขึ้นไป2มีค่าข้าวเสื่อมข้าวเน่ามีการวิจัยบอกข้าวเก็บไว้เนี่ยมันก็จะเสื่อมคุณภาพนะสองอย่างนี้อย่างเดียวปีหนึ่งเนี่ย ค่าใช้มันสูญเสียไปปีหนึ่งประมาณหมื่นล้านแล้วหมื่นล้านผมถามว่าแล้วรอเนี่ยให้ราคาเพิ่มขึ้นเนี่ยนะฮะมันเพิ่มขึ้นคุ้มกับความเสียหายที่เพิ่มขึ้นไหมนั่นประการที่หนึ่งแล้วประการที่สองเนี่ยคุณไม่ได้เป็นพ่อค้าคุณไม่ได้ตามภาวะราคา คุณรู้ได้ไงว่าวันไหนราคาขึ้นวันไหนราคาลงราคาอันนี้คุณควรจะขายไหมมันเป็นเรื่องการเก็งกำไรทั้งสิ้นรัฐบาลไม่ควรเข้ามาทำธุรกิจเก็งกำไรการเก็งกำไรมันเป็นและถ้าธุรกิจเก็งกำไรมันเอาเงินภาษีของเราไปเก็งกำไรแล้วเหมือนเล่นการพนันนะฮะเอาเงินภาษีไปเล่นการพนันชนะ
ครับ
ก็โชคดีไปแพ้ก็คือเงินภาษีประชาชนไม่ใช่เงินของรัฐบาลไม่ใช่เงินของนายกรัฐมนตรีไม่ใช่เงินของรัฐมนตรีนี่คือปัญหาถ้านักธุรกิจเขาขาดทุนเขาเก็งกำไรขาดทุนก็เงินของเขาทำไมเราต้องสนับสนุนให้รัฐบาลมาเก็งกำไรนี่คือคำถามของผม
รัฐบาลก็บอกว่าก็เก็งกำไรเพื่อจะมีโอกาสชนะไม่งั้นก็ต้องอยู่แบบนี้ทั้งปีทั้งชาติชาวนาไม่มีโอกาสลืมตาอ้าปากเลยครับอาจารย์
ใช่ฮะก็ เรื่องชาวนาเรื่องราคาต่ำเนี่ยไปอีกเรื่องหนึ่งเมื่อกี้เราพูดกันแล้วว่าการช่วยเหลือก็จะต้องช่วยเหลือชาวนาที่เป็นชาวนายากจนแต่ทีนี้ถามบอกว่ารัฐบาลมีปัญญาไปค้าขายเรื่องพวกนี้ไหมก็มีความพยายามจะผูกขาด
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็กล่าวหาว่าพ่อค้าผูกขาดนะฮะ ต้องเข้าใจว่าสภาพตลาดข้าวไม่ได้มีประเทศไทยเป็นประเทศผู้ขายเพียงประเทศเดียวมีประเทศผู้ขายคนอื่นๆที่แข่งกับเราแล้วก็มีประเทศผู้ซื้อการกดราคาใครกดราคาถ้าปีไหนมีข้าวเยอะ นะฮะราคาจะต่ำเหมือนกับพ่อค้าหัวกันกดราคาเหมือนก๋วยเตี๋ยวฮะเหมือนก๋วยเตี๋ยวในตลาดราคาเท่ากันหมดเลยฮะมันเป็นพลังของการที่แข่งขันเพราะผู้ซื้อเขารู้ว่าซื้อที่ไหนก็ได้เขาก็จะซื้อในราคาต่ำแน่นอนคนซื้อไม่อยากซื้อของแพง
ครับ
คนขายอยากขายของแพงแต่ปีไหนที่ไม่มีของเช่นปี 2551 เนี่ยของมันน้อยมันเกิดช็อกขึ้นมาโหราคาพุ่งทะลุฟ้าเลยปีนั้นเนี่ยผู้ส่งออกของเราโกงราคาเลิกสัญญาเพราะฉะนั้นจะบอกว่าผู้ส่งออกชอบกดราคาไม่มีพ่อค้าคนไหนฮะชอบขายราคาต่ำ
ฮะ
อันนี้เป็นไปไม่ได้ทีนี้รัฐบาลจะเข้ามาค้าขายเนี่ยมันไม่มีโลกในประเทศในโลกนี้ที่รัฐบาลไหนเนี่ยค้าขายเก่งกว่าพ่อค้านะฮะระบบสังคมนิยมที่พยายามที่จะเข้ามายุ่งทำธุรกิจการเกษตรเนี่ยมันพังพินาศไปหมดทุกประเทศก็เพราะเหตุนี้
รัฐบาลก็บอกเอาแบบโอเปกไงฮะอาจารย์รวมประเทศผู้ผลิตข้าวเอาเฉพาะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็ได้เดี๋ยวจะเป็น
เอาละ
AEC แล้วจับมือกันไปปั่นราคาข้าวในตลาดโลก
เราเรียกว่าโอเรกก็แล้วกันนะฮะเป็นประเทศผู้ส่งออกข้าวรายใหญ่ข้าวไม่เหมือนกับน้ำมันน้ำมันเก็บเอาไว้ในดิน
ครับ ฮะ
ไม่เสียอะไรดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นด้วยเพราะน้ำมันมันขาดแคลนราคามีแต่วันที่จะขึ้นเอาข้าวเก็บไว้ในโกดังปีหนึ่งเนี่ยมีต้นทุนขึ้นไป
ครับ
10% แล้วราคาจะขึ้น 10% หรือเปล่านั่นประการที่1เพราะข้าวเน่ามีดอกเบี้ยประการที่2พอเวลาทำสำเร็จสมมุตินะรัฐบาลรวมตัวกันเวียดนามเอาด้วยกับประเทศไทยราคาสูงขึ้นเกิดอะไรขึ้นราคาสูงขึ้นพ่อค้าบางคนเริ่มเบี้ยว
ครับ
พ่อค้าไม่ต้องพ่อค้าไทยนะ
ฮะ
สมมุติว่าพ่อค้าไทยเราเอาอยู่นะฮะพ่อค้าเวียดนามเริ่มเบี้ยวแอบไปขายในราคาต่ำ
อืม
นะฮะใครไปจับมือพ่อค้าพวกนี้ นอกจากพ่อค้าเบี้ยวแล้วเกษตรกรประเทศผู้ซื้อนะไม่ใช่ประเทศผู้ขายนะประเทศผู้ซื้อนะฮะปลูกข้าวมากขึ้นเพราะว่าอ้าวข้าวมันแพงเนี่ยมันคุ้มที่จะอัดปุ๋ยอัดยาเขาก็ปลูกข้าวมากขึ้นพอปลูกข้าวมากขึ้นปีต่อไปเกิดอะไรขึ้นราคาตกมันไม่เหมือนน้ำมันฮะน้ำมันปลูกไม่ได้เพราะฉะนั้นสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยอย่าไปฝันเลยว่าเราจะตั้งองค์กรที่จะเป็นประเทศผู้ส่งออกข้าวรายใหญ่แล้วประสบความสำเร็จคุมพ่อค้าก็ไม่ได้คุมเกษตรกรก็ไม่ได้เกษตรกรทั่วโลกมีเป็นร้อยร้อยล้านคนพ่อค้าทั่วโลกมีกี่คน
ครับ
ใช่ไหมฮะคุมอะไรไม่ได้สักอย่างเพราะฉะนั้นฝันไปทำไม แล้วก็เคยทำมาแล้วในทศวรรษ 1970 เนี่ยมีหลายประเทศเคยประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยมีแร่มีอะไรต่างๆอยากจะคุมแล้วไม่สำเร็จยกเว้นอย่างเดียวคือน้ำมัน
ครับ ตกลงเกมนี้เนี่ยรัฐบาลมีโอกาสชนะไหมฮะ
แพ้ครับ แต่ว่าในทางการเมืองรัฐบาลชนะครับในทางเศรษฐกิจเนี่ยรัฐบาลไม่มีทางชนะแล้วก็จะสร้างความเสียหายให้กับอุตสาหกรรมข้าวไทยในระยะกลางระยะสั้นระยะกลางและระยะยาว
ถ้าในทางการเมืองชนะและชนะเห็นชัดมากแต่ในทางเศรษฐศาสตร์ในทางเศรษฐกิจไม่ชนะทีนี้มันจะอยู่กันยังไงครับอาจารย์เพราะว่าในทางการเมืองพอมันชนะประชาชนก็บอกอ้าวก็เดินต่อไปแต่ในทางการคลังระยะยาวพังแน่นอนประเทศเป็นยังไงฮะอาจารย์
ครับ ประเทศเป็นยังไงเราก็รัฐบาลก็จะเดินกับนโยบายนี้ไปรัฐบาลก็ได้รับการเลือกตั้งเพราะว่ามีคนที่สนับสนุนนโยบายนี้เป็นจำนวนมากถึงแม้ว่ามีเกษตรกรจำนวนมากไม่ได้ประโยชน์ก็ตามแต่เกษตรกรพวกนั้นรัฐบาลก็หามาตรการอื่นๆ
ครับ
ไปดึงคะแนนเสียงเพราะฉะนั้นในทางการเมืองชนะแน่แต่ในทางเศรษฐกิจเนี่ยอย่าลืมว่าเวลาที่อุตสาหกรรมข้าวไทยพังแล้วเราไม่มีทางเอาอุตสาหกรรมข้าวไทยกลับคืนมาพ่อค้าข้าวไทยที่มีคุณภาพระบบการค้าที่อาศัยข้าวที่มีคุณภาพเนี่ยจะหมดไปพ่อค้าก็ไปทำธุรกิจต่างประเทศไปช่วยต่างประเทศหรือไม่ก็เลิกอาชีพไปวันใดวันหนึ่งถ้าวันนั้นอุตสาหกรรมพังไปหมดเรียบร้อยแล้วเรากลับคืนมาใหม่เราจะเอาคนมาทำเรื่องพวกนี้ได้ไหมไม่ได้ครับหมดครับ
ครับ
ยกตัวอย่างผมเอาระยะสั้นง่ายๆเวลานี้ที่บอกคุณภาพข้าวเนี่ยเห็นชัดเจนเลย
ครับ
คุณซื้อข้าวหอมมาเก็บเอาไว้ในคลังพอเก็บเอาไว้ในคลังเนี่ยข้าวหอมมันเป็นสารระเหยนะฮะเก็บไว้ 4-5 เดือนมันความหอมก็เริ่มหายราคาก็เริ่มตกแล้วมันก็แข็งขึ้นเพราะฉะนั้นราคาตกเอาละนี่ประการที่หนึ่งเวลาเขาขายข้าวหอมนะเขาจะขายต้นปีนะฮะพอเกี่ยวมาเสร็จปั๊บเนี่ยนะฮะฮ่องกงจะรีบซื้อแล้วเขาฮ่องกงเขาซื้อไปทำไมรู้ไหมเขามีห้องเย็นพิเศษของเขาแล้วประเทศไทยไม่ต้องลงทุนเราขายได้ในราคาดีไปให้ฮ่องกงนี่ เพราะฉะนั้นสูญเสียข้าวคุณภาพสูญเสียราคาละ ประการที่สอง คือข้าวนึ่ง
ครับ
ข้าวนึ่งเนี่ย เป็นข้าวธรรมดาแล้วเราขายได้ให้อาหรับเราขายให้แอฟริกาในราคาตันหนึ่งเนี่ยสูงกว่าข้าวธรรมดาตันหนึ่ง20-50 เหรียญแล้วแต่สถานการณ์นะฮะ
ฮะ
แล้วข้าวนึ่งเนี่ยเราต้องเอาข้าวเปลือกมานึ่งแต่เวลานี้รัฐบาล จำนำราคาจำนำข้าวเสร็จ7 วันบอกเอาข้าวเปลือกไปสีหมด
ฮะ
ไม่มีข้าวนึ่งขาย
กลับ
เวลานี้ก็เปิดโอกาสให้ประเทศเพื่อนบ้านประเทศเวียดนามประเทศอินเดียเขาส่งข้าวนึ่งทั้งที่เป็นข้าวราคาสูงและรัฐบาลบอกอยากจะขายข้าวราคาแพงเรากำลังทำอย่างหนึ่งปากพูดอย่างหนึ่งแต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นอีกอย่างหนึ่งตรงกันข้ามครับ
ครับอาจารย์ทีนี้เราอธิบายเรื่องข้าวต่อเนื่องมาหลายวันก็มีคนใจดีฮะอาจารย์ส่งเอกสารมากล้องจับให้หน่อยฮะ
ครับ
ด่วนที่สุดจากกระทรวงการคลังถนนพระราม 6นี่แหละครับส่งไปถึงเลขาธิการคณะรัฐมนตรี
ครับ
นี่คือเอกสารทางราชการฮะถามว่าใครส่งฮะนี่ฮะจับหน้าสุดท้ายให้หน่อยฮะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังชื่อคุณกิติรัตน์ ณ ระนอง ทีนี้จะจับประเด็นว่าอ้าวคุณกิติรัตน์เนี่ยเป็นคนในรัฐบาลส่งอะไรไปถึงรัฐบาลมีหลายต่อหลายประเด็นแต่อ่านแล้วไม่เข้าใจจะถามนักเศรษฐศาสตร์หน่อยในประเด็นที่ 5เขาบอกว่าพระราชบัญญัติการบริหารหนี้สาธารณะ
ครับ
2548 และที่แก้ไขเพิ่มเติมกรอบวงเงินการค้ำประกันและการให้กู้ต่อเป็นบาทตามมาตรา 25 และ 28 นี่แหละครับกำหนดให้ในปีงบประมาณหนึ่งกระทรวงการคลังจะค้ำประกันและการให้กู้ต่อเป็นบาทได้ไม่เกิน20%ของงบประมาณรายจ่ายประจำปีที่บังคับใช้อยู่ในขณะนั้นและงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมซึ่งในปี 2556 เนี่ยมีกรอบวงเงินดังกล่าวอยู่ที่ 480,000 ล้านบาทและเนื่องจากกรอบวงเงินกู้และวงเงินค้ำประกันดังกล่าวมีอยู่อย่างจำกัดคณะกรรมการนโยบายและกำกับการบริหารหนี้สาธารณะได้พิจารณาเห็นชอบและรับทราบแผนนี้แล้วประจำปี 56 นี่แหละครับและกระทรวงการคลังอยู่ระหว่างนำเสนอคณะรัฐมนตรีอนุมัติแผนการบริหารหนี้สาธารณะประจำปี 56 ยาวมากซึ่งภายใต้แผนการดังกล่าวมีกรอบเงินกู้เพื่อเป็นทุนหมุนเวียนในการดำเนินงานโครงการที่มีวัตถุประสงค์ในการแก้ไขปัญหาผลผลิตราคาผลผลิตสินค้าเกษตรรัฐบาลเนี่ยอยู่ 150,000 ล้านบาทคุยไปคุยมาทั้งหมดเนี่ยเขาสรุปว่า ไอ้กรอบเงินที่ไปกู้มาทั้งหมดเนี่ยที่เอามาใช้กับเรื่องข้าวเรื่องอะไรทั้งหมดเนี่ยคิดเป็น55%ของกรอบวงเงินค้ำประกันตามพรบ บริหารหนี้สาธารณะที่อ้างถึงข้างบนอาจารย์นี่ภาษาเศรษฐศาสตร์ล้วนๆเขาบอกว่ามีอยู่ 480,000 ใช้ไปแล้ว55%หมายความว่าไงอาจารย์
155 ใช้ไปแล้วในการประกันค่าก็ต้องขอบคุณท่านกิติรัตน์ที่ท่านเห็นปัญหาว่าเวลาเนี้ยรัฐบาลใช้เงินในโครงการจำนำข้าวเนี่ยนะแล้วใช้ไปเกินครึ่งละ 55% หมายความว่าอะไร ที่เหลือเนี่ยถ้ารัฐบาลจะเอาเงินไปพัฒนาประเทศรัฐบาลจะต้องกู้เงินเพราะเวลานี้รัฐบาลมีรายการที่ใช้จ่ายเยอะรายการประชานิยมและรายการใหญ่คือรายการข้าวและเป็นเงินกู้เป็นเงินที่รัฐบาลจะต้องเข้าไปค้ำประกันกรอบวงเงินทั้งปีที่รัฐบาลจะใช้อยู่
ครับ
480,000 ถ้ารัฐบาลเอามาทุ่มเรื่องข้าวสัก 55% แล้วก็เหลือเงินที่รัฐบาลจะไปกู้เงินไปทำถนนทำไฟฟ้าทำอะไรต่างๆได้ 45%
ครับ
แล้วถ้าสมมุติมีข้าวเพิ่มขึ้นมาอีกนะฮะอย่างปีนี้เริ่มงอกครับเงินนาปลังงอกแล้วปีหน้าเดี๋ยวมีงอกขึ้นมาเพราะมีข้าวมาจากต่างประเทศเพิ่มขึ้นมาอีกเนี่ยแล้วไอ้ภาระหนี้สาธารณะนี่มันเพิ่มขึ้นรัฐบาลก็ต้องกู้เงินมาถมรายการนี้มากขึ้นก็หมายความว่ารัฐบาลก็จะมีเงินที่จะใช้ในการลงทุนเพื่อพัฒนาประเทศน้อยลง เพราะฉะนั้นต้องขอบคุณท่านทางรัฐมนตรีคลังที่ท่านเป็นห่วงเรื่องนี้ครับ
อาจารย์นักเศรษฐศาสตร์รัฐมนตรีคลังเขาทำหนังสือกันแบบนี้เนี่ยมันหมายความว่าไงอะไรคือความกังวลฮะประชาชนอาจจะไม่เข้าใจอาจารย์ย้ำอีกทีความกังวลตรงนี้คืออะไรฮะ
ผมคิดว่าท่านกังวลว่าเราจะไม่มีเงิน
ครับ
ในการที่จะไปใช้ในโครงการพัฒนาเพื่อสร้างความเจริญเติบโตให้กับประเทศซึ่งเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญถึงแม้รัฐบาลจะบอกว่าโครงการนี้เป็นการกระตุ้น รายได้เพราะว่าเป็นทำให้ชาวนามีรายได้มากขึ้นแต่ในขณะเดียวกันการกระตุ้นรายได้มันต้องมีการกู้เงิน
ครับ
มาใช้เสร็จแล้วมันก็ทำให้ไปเบียดเม็ดเงินที่จะไปใช้ในการพัฒนาในการสร้างถนนในการสร้างโรงเรียนในการสร้างเขื่อนในการป้องกันน้ำท่วมรัฐบาลต้องไปกู้เงินมาทั้งสิ้นเพราะขณะนี้รัฐบาลไม่ค่อยมีเงินเพราะรัฐบาลเอาเงินไปใช้ในโครงการประชานิยมจำนวนมาก
ครับ ครับ
ครับ
ถ้าเวลานักวิชาการออกมาอาจารย์นิพนธ์มาบอกอ๋อนี่ TDRI ขาประจำแต่รอบนี้อาจารย์วีรพงษ์รามางกูลอยู่ในรัฐบาลเองออกมาเองถ้าดูจากจดหมายนี่คุณกิติรัตน์มีความเป็นห่วงอยู่
ใช่ครับ
ตกลงอะไรถึงที่สุดคือความน่ากลัวของโครงการจำนำราคาข้าวนี่ฮะ
คือที่สุดแล้วเนี่ยเราก็รู้ว่ารัฐบาลเนี่ย กับข้าราชการไม่มีปัญญาขายข้าวหรอกแล้วเราก็ดูสถิติในการขายข้าวแล้วก็รู้ว่าการขายข้าวเนี่ยนะฮะโอ้โหมันต้องทำด้วยคนจำนวนมากคนหมู่มากในที่สุดเนี่ยเราก็จะขาดทุนสะสมไปเรื่อยๆปีหนึ่งแสนกว่าล้านแสนกว่าล้านไม่พังอะฮะรัฐบาลแต่เราทำติดต่อกัน4ปี
ครับ
3-4 แสนล้าน 4-5 แสนล้าน 4-5 แสนล้านนี่เงินมันเริ่มเยอะขึ้น
ครับ
ถึงวันใดวันหนึ่งถ้าเกิดวิกฤตเศรษฐกิจโลกมากระทบกระเทือนประเทศไทยแล้วประเทศไทยเนี่ยรัฐจำเป็นว่าเราขายของก็ไม่ได้เศรษฐกิจเริ่มแย่ยอบแยบละถึงวันนั้นเนี่ยรัฐบาลจะไม่มีเงินที่จะมาใช้ในการพยุงภาวะเศรษฐกิจให้มันกลับดีขึ้นมา แล้วถ้ารัฐบาลดันตัดสินใจลุยใช้เงินเพิ่มขึ้นอีกตอนนั้นเกิดเรื่องใหญ่เลยเกิดวิกฤตเหมือนกับสภาพกรีกเวลานี้
ครับ
แล้วในที่สุดพอเกิดวิกฤตแล้วเงินไหลออก ต่างประเทศเลิกเชื่อมั่นตอนนั้นเราต้องรัดเข็มขัดละพอตอนรัดเข็มขัดตอนนี้คนที่เดือดร้อนที่สุดคือประชาชนที่ยากจน
ครับ
นะฮะเพราะว่าเวลาที่รัดเข็มขัดเนี่ยผลของการรัดเข็มขัดมันมักจะเป็นการตัดรายจ่ายทางสังคมที่จะกระทบกระเทือนกับคนจนคนชั้นล่าง
ครับ
แล้วคนพวกนี้ หนีไปไหนไม่ได้แต่คนชั้นบนเนี่ยขนเงินออกนอกประเทศได้ นะฮะคนที่มีฐานะหนีออกไปอยู่นอกประเทศได้คนที่มีความรู้หนีไปอยู่นอกประเทศได้คนที่ฐานะไม่ดีต้องอยู่ในประเทศไทยก็เกิดภาวะฝืดเคืองอดอยากลำบากนะฮะต้องเอาลูกออกจากโรงเรียนนี่คือวิกฤตที่เคยเกิดขึ้นในหลายๆประเทศโดยเฉพาะในลาตินอเมริกา
ครับ
แล้วผมคิดว่าเราไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
ครับวันนี้กราบขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ ท่านผู้ชมครับนักวิชาการคุยกันไปแล้วต่อเนื่องหลายวันครับพรรคฝ่ายค้านอยู่ที่ไหนครับรัฐบาลอยู่ที่ไหนครับเชิญออกหน้าจอทีวีตอนนี้แหละครับว่ามาดีเบตกันหน่อยไหมครับเรื่องข้าวให้ประชาชนได้ฟังว่าข้อเท็จจริงความจริงและความคิดเห็นต่อเรื่องนี้คืออะไรและทั้งหมดนี้คือตอบโจทย์ในค่ำคืนนี้กลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ